จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
อ่ะร้องไป
หยุดชีวิตหยุดการ
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อีกรอบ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  อีกรอบ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊ะแก่แก่สุดในวันนี้อวยพร เร็วเร็ว แก่สุด โอ๊ยลืม ลืมลืมลืมยายยายยาย ยายยืนยายยืน
เขียนเลขสี่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่จะขอให้แม่ขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้
ท่านประธานสโมสร
เงียบพี่เงียบพี่เงียบเงียบพี่ครับ ทุกอย่าง เงียบครับ
เอาพี่แป๊ะพี่แป๊ะพี่แป๊ะเป็นตัวแทนเพื่อนๆพี่แป๊ะ
ประธานสโมสรแฟนคลับ
เร็ว
อย่าอย่า
ขอให้
อย่าให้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 
ให้ป๋ารักป๋าหลงนานๆมีทุกอย่าง
มีหัวนม
คืออยากได้อยากได้ไปแล้วก็อย่าบีบนมพี่นะ
อ่า Happy birthday เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับตันกับตันกับตัน
ตันเขาบอกกับตัน
เร็ว
โอ้ยแข็งขอให้แรงขอให้แรง หอมแก้ม
เอ้า บ้าอะไรไม่ใช่แต่งงาน
ยิงนกยิง
พร
เพื่อนกันนะเพื่อนกันนะ
อวยพร
เพื่อนกันนะ
Hbd. โอเคป้าป้า
อ่ะหอมแก้มหอมแก้ม
ยิงนกยิงนก
ไม่ได้ไม่ได้น้าด้วยน้าด้วยน้าด้วยเร็วเร็ว
ขออนุญาต
Happy birthday to you
หอมแก้มหอมแก้มลุกมา
ไม่เอา
เอาไหม
บ้าเปล่า
ไม่ได้เป่าไม่ได้เป่า
ว่าละห้าร้อยผมเว้ย
ไม่
ชุบปลาเลยเป็นชุบหน่อไม้
เร็ว
อ่ะเร็วเร็ว
เร็ว
ไว้ก่อนนะอ่าป้ายิ้มสิป้ายิ้มสิ
เอ๊ะเสียวแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาแล้วป๋าหนูป๋าอวยพรเมียหน่อย
ป้ากลับบ้านโดนเลย
ไอ้ป๋าเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ไม่ทัน ไม่ทัน ขอแบบเมื่อกี้เร็วๆป๋าเมื่อกี้เร็วๆเมื่อกี้หนูไม่เห็น เอาใหม่เอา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 แบบเมื่อกี้ Happy birthday to you ลืมอวยพรตัวเอง